สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแชร์วิธีการทำให้แอปพลิเคชัน 2 แอปพลิเคชันที่อยู่ในคอมเดียวกันนะครับทำให้มันคุยกันได้ทำยังไงนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าแอปพลิเคชันบนคอมพิวเตอร์นะครับมันสามารถติดต่อสื่อสารกันได้นะครับ หลายวิธีนะครับ ซึ่งวิธีที่จะมาแชร์ในคลิปนี้นะครับ ก็คือการใช้ Pipe เป็นตัวกลางที่เอาไว้ใช้สื่อสารกันนะครับ ระหว่างแอปพลิเคชัน 2 แอปพลิเคชันนะครับ โอเคครับ เรามาลองทำกันดูนะครับ ขั้นตอนแรกเปิดตัว Visual Studio ขึ้นมานะครับ Create ครับ Create Project แล้วก็ ขอเลือกเป็น Console App แล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกที่อยู่ เอาเป็น Desktop นะครับ กด Create นะครับ ทีนี้ ในส่วนของ main เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะเขียนโค้ดลงไป เดี๋ยวเราจะเขียนโค้ดลงไปตามนี้นะครับ ขออธิบายโค้ดคร่าวๆก่อนนะครับ บรรทัดแรกนะครับจะเป็นการเขียนบอกว่าแอปพลิเคชันตัวเนี้ยเป็น Pipe Server นะครับ ตัวนี้เป็นการประกาศเซิร์ฟเวอร์นะครับของ Pipe ชื่อของตัวเซิร์ฟเวอร์กับตัว Client เนี่ยครับต้องเป็นชื่อเดียวกันนะ บรรทัดนี้ก็จะเป็นการรอให้ Client Connect เข้ามานะครับ เมื่อ Client Connect เข้ามาแล้วนะครับ เขาก็จะทำการส่งคำว่า hello from the server ไปให้ทาง Client นะครับ จากนั้นก็อ่านค่าจากที่ Client ส่งค่ามาให้นะครับ แล้วก็เอาค่าที่รับได้นะครับ มาแสดงโชว์ ก็จะวนลูปการทำงานอยู่แค่ตรงนี้นะครับ ก็ได้ในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์ของ Pipe แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างตัว Client กัน แล้วก็เปิดตัว Visual Studio ขึ้นมาอีกอันหนึ่งอย่างนี้นะครับ ก็ Create เหมือนเดิมครับ เลือก Console App เหมือนเดิมนะครับ เลือกที่อยู่ กด Create ครับ อันนี้จะเป็นโค้ดในส่วนของตัว Client นะครับ แล้วก็เขียนโค้ดตามนี้แล้ว จะขออธิบายโค้ดคร่าวๆนะครับของฝั่ง Client บรรทัดแรกก็จะเป็นการบอกว่าอันนี้คือแอปพลิเคชันของฝั่ง Client นะครับ ซึ่ง while loop เนี่ยของ Client จะมีหน่วงเวลา 3 วินาทีนะครับ ใส่ชื่อเนี่ยเหมือนกับของฝั่งเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ บรรทัดต่อมาก็จะทำการ connect เข้าไปหาเซิร์ฟเวอร์ Pipe พอ connect ได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะอ่านค่าที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ส่งมาให้ก่อนนะครับ และจากนั้นก็ส่งคำว่า hello from the client ไปให้ทางตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ ลองรันดูนะครับ ผมก็จะรันฝั่งเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเรารันของฝั่งเซิร์ฟเวอร์มาแล้วนะครับ มันก็จะพิมพ์ออกมาโชว์เราว่าอันนี้เป็นฝั่งเซิร์ฟเวอร์สตาร์ทแล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็รันฝั่งของ client นะครับ นี่ครับได้แล้วครับ แอปพลิเคชัน 2 ตัวเนี่ยนะครับ มันคือคนละแอปพลิเคชันกัน แต่ว่ามันทำการติดต่อสื่อสารส่งข้อมูลกันอยู่นะครับ ตอนนี้ซึ่งผ่านตัวที่ชื่อว่า Pipe นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็ลองทำตามดูกันได้นะครับ ผมจะแนบลิงก์โค้ดไปลองได้นะครับ เป็น GitHub นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ